รายได้ที่ยอดขายนี่ยังไงคะพี่ รายได้ยอดขาย
ที่ขายไปแล้วอะ
ค่ะ
อ๋อมันยังไม่รู้หรอกยังต้องใช้เวลากว่าจะปิดบิลเป็นเดือน
อืม มันจะยังแบ่งกันไหมคะระหว่าง
ใช่ใช่ อ๋อผลประโยชน์ที่พึงมีพึงได้ระหว่างสัญญาเราถือว่าตอนนั้นยังอยู่ระหว่างสัญญา
อืม
นั้นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นผลประโยชน์ของเสกสมมติว่าเราเอาเพลงเข้าไป cover ทำใหม่อะไรก็ตามแต่เขาพึงได้
อืม
ตามข้อตกลงอยู่
ค่ะคือถึงแม้ว่าจะหมดสัญญากับทางแกรมมี่ไปแล้ว
ก็เป็นอย่างเงี้ยต้องร้องทุกคนที่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยอย่างเงี้ยคุณแหวนอะไรอย่างเงี้ยที่ออกไปแล้วคุณวิยดาอะไรก็ตามแต่ถ้ามีประโยชน์เกิดขึ้นเรายังแบ่งอยู่เรายังตามไปแบ่งถึงวันนี้อยู่
ที่พี่เสกเขาบอกว่าอยากให้แกรมมี่ส่งคนมาเจรจาแบบพี่น้อง
ตามหลักเขาควรจะเข้ามาคุยที่ตึกนะ
แล้วที่เขาบอกว่าอยากให้ทางแกรมมี่เข้าไปขอโทษเขา
เขาควรจะเข้ามาคุยที่ตึกนะ
แล้วกับคำที่พี่เสกบอกว่าถ้าคุณแฉเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแฉกลับ
แฉอะไรวะเป็น
คือเรื่องอะไรพี่ มัน
มันก็ยังงงๆอยู่นะแฉแปลว่าฉาบอ่ะ คือแฉ ไม่มันก็งงๆอยู่นะว่าแฉอะไรแล้วเราก็จะมีอะไรแฉ
เหมือนเขาทำให้
ก็นั่งนึกอยู่
ให้มันเป็น
ทางทุกคนที่ทราบข่าวรู้สึกว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังระหว่างแกรมมี่กับเสกกับผลประโยชน์
ระหว่างแกรมมี่กับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันน่ากลัวขึ้นนะ
ทำให้ดู
ดูแล้วก็มีน่ากลัวขึ้นทันทีเลย ไม่รู้ยังไม่รู้เลยเรื่องแฉอะไร
ค่ะ
เราอยู่ก็ถูกต้องตามทำนองของธรรมทุกประการ
พอพี่เสกแถลงปุ๊บนี่ประชุมกันใหญ่เลยไหมคะ
ไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรมากมายก็คุยกันนะ มันไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรมากมายของสับเรานะแต่ของเขาคงเรื่องใหญ่อยู่
ค่ะ
ค่ะในตามต่างจังหวัดฐานแฟนคลับของเสกโลโซจะค่อนข้างเยอะในระดับคนชั้นกลางถึงล่างลงไป กลัวไหมคะว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีกับภาพพจน์องค์กรของแกรมมี่
ไม่เป็นไรเรายอมรับได้
และคอนเสิร์ตนะคะที่มีกับพี่เสกมีหาให้บ้างไหมคะที่เหลืออยู่
ไม่ยกเลิกหมดแล้วส่งคืนเจ้าภาพให้คุยกันเอง
คืนส่งทางเรา
ใช่ใช่ถ้าภาพอยากจ้างก็ว่าเลย
เราจะต้องมีเสียค่า
ไม่ไม่เราคืนตังค์หมดไง
อ๋อ โดนไปเยอะไปเยอะไหมคะ
เยอะสิ
งั้นก็ไม่ใช่แค่หลายล้านงั้นก็ไม่ใช่แค่หลายล้านสิคะ
<laughs> ประมาณเท่าไหร่อะคะ
<laughs> ก็หลายอ๋อถ้าตรงนั้นเหรอหลายสิบ
หลายสิบล้านเลย
หลายสิบล้าน
หลายสิบแต่เป็นของเงินของเสกหมดนะ
อ่ะ
แต่ของเขาก็เราก็คืนเขาไงเราก็ไม่ทำไม่เอาก็หมายว่าเรายุติแล้วไงว่าเราไม่มีการค้าอะไรกับเสกแล้วจบ
คือหลังจากนี้หมายความว่าถ้ามีคอนเสิร์ตคือเสกก็ต้องรับเองนะฮะ
การ
ใช่ใช่ใช่เจ้าภาพจะจ้างก็จ้างกันเองว่าไป
แต่เป็นงานที่ทาง
ไม่ได้เกี่ยวกับแกรมมี่โดยถาวร
คือคอนเสิร์ตทั้งหมดคือไม่ใช่เงินของแกรมมี่เลยใช่ไหมคะที่คืนให้กับ
ไม่ใช่ ใช่ใช่เราเป็นตัวกลางให้เรามีค่าบริการนิดหน่อยที่เราคืนเขาไปเลยดีกว่าไม่เอาเลย
แต่คือหลังจากนี้คือว่าถ้าเขาจะใช้เพลงหรืออะไรเงี้ยถ้ามีผลประโยชน์คือจะให้กับเสกในแกรมมี่
ใช่ใช่ใช่คือเราเป็น publishing ด้วยไง นะเรา publishing ก็หมายว่าเราเพลงที่เกิดดูแลลิขสิทธิ์นั้นเราก็ดูแลตามกติกาทั่วไปนั่นแหละนะเวลาผลประโยชน์อันมาเช่นมีใครเอาเพลงไป cover หรือใช้เราก็ต้องส่งให้ผู้แต่ง
เยอะไหมกี่บาทคะพี่
ไม่รู้มันต้องขึ้นอยู่กับการค้าแต่ละครั้ง
จะมีมาตรการอะไรที่กับนักร้องในอนาคตต่อไปอะไรไหมคะพี่
ก็เตือนกันก็แบบปกตินั่นแหละนะอย่างที่บอกว่าก็บอกว่านี่คือผลนะ ว่าเสียดายนะถ้าชีวิตคนมาจบแค่ตรงนี้แต่ว่าก็แล้วแต่ถ้าทุกคนจะเลือกจะเป็นอย่างนี้ก็ เราก็จะเลือกจะทำตามกฎอีกเหมือนกัน นะแต่ว่าถ้าที่ดูนะคือของเรา พอรุ่นใหม่ๆแล้วไม่น่าจะมีเรื่องพวกนี้แล้ว
อันนี้คือบทลงโทษที่สูงสุด
ก็เราไม่ได้ผู้พิพากษานะเราก็ทำตามก็สัญญานั่นแหละสัญญามันระบุว่าถ้ามีเรื่องนี้มีเรื่องนี้ก็ยุติ
หลายคนจะมองว่าเสกโลโซเป็นนักร้องที่ชื่อดังทำเงินให้แกรมมี่เยอะทำไมถึงไม่ลงดาบแค่2 ปีอย่างที่ดาราบางคนเคยโดนในวงการบันเทิง
นั่นผมบอกไงว่าไม่รู้คือสมมติว่าเขารักษาตัวหายนะฮะอย่างพิสูจน์ทราบได้นะมันจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ไงถ้าเราคิดว่ามีประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถ้าเรามองเห็นว่ามีประโยชน์ซึ่งกันและกันก็กลับมาถ้าไม่มีประโยชน์ซึ่งกันและกันก็ไม่ต้องกลับมา
เรียกว่าถ้าสมมติพี่เสกสมมตินะคะพี่เสกเขาไปรักษาตัว หายหมดแล้วแล้วกลับมาขอโทษขอโพยผู้ใหญ่ที่แกรมมี่ก็พร้อมเซ็นสัญญาต่อ
ก็ว่ากันนะเรื่องการค้าอยู่แล้ว นะว่าเกิดประโยชน์ร่วมกันแล้วก็เห็นเรามีประโยชน์เราเห็นเขามีประโยชน์ก็ว่าไปแต่ถ้าไม่เห็นต่างคนต่างไม่เห็นก็ไม่ต้องว่ากัน
แต่มันก็ไม่ได้ตัดกันขาดซะทีเดียว
ก็อย่างที่บอกไงว่า เราตั้งอยู่บนฐานของเมตตาธรรมนะ คือเราต้องเรื่องพวกนี้ต้องเห็นใจก่อนนะ คืออย่างที่บอกให้ย้อนกลับไปได้ทุกคนย้อนเวลากลับไปได้มันก็ไม่อยากให้มันเกิด เมื่อเกิดแล้วก็ต้องรับผล
พี่เสกก็อยู่กับแกรมมี่มากี่ปีได้อะคะ
เดี๋ยวนะสัก15-16 ปีนะ16 ปี
แห่งความหลัง
ไม่กลัวเกิดเหตุบอกว่าชาวนากับงูเห่าอะไรเงี้ย
ใช่หรอกอย่าไปคิดมากขนาดนั้นเลย
มีอะไรอยากฝากผ่านบอกถึงพี่เสกไหมคะเพราะเมื่อวานเขาก็บอกถึงพวกพี่เยอะมากเลย
ไม่เป็นไรก็ให้น้อง พ้นสภาวะนี้ให้โดยเร็วแล้วกัน นะเอาใจช่วยเอาใจช่วย
เท่าที่เห็นเป็นไงบ้างคะพี่เมื่อวานที่พี่เสกมาแถลงข่าว
ได้ดูไหมคะพี่
ดู
เป็นไงบ้างคะ
ก็เข้าใจความตึงเครียดในชีวิตเขานะ เราพยายามจะสนุกโดยที่บนความเครียดอะมันสนุกไม่ได้หรอก
ในความรู้สึกที่ พี่เสกเปลี่ยนไปจากวันแรกที่เข้ามาแกรมมี่
ก็เปลี่ยนนะก็เปลี่ยนถามว่าลูกก็เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอย่างที่บอกว่าบนคนคนหนึ่งถ้าสำเร็จขนาดนี้เนี่ย มันชีวิตคนเรามันขึ้นอยู่ว่าเราแบกรับมันได้ป่ะ ถ้าแบกรับมันได้มันก็ไม่มีปัญหาถ้าแบกรับไม่ได้มันก็มีปัญหา
ก่อนหน้านี้มีเคยเตือนอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็เตือนกันมาตลอดอะนะแต่ว่าฟังหรือทำหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องของเขา
คือทางพี่เกศ
ก็จริงๆแล้วศิลปินมาวันแรกเราก็เตือนเรื่องไอ้พวกเนี้ยนะ
เสพติดใช่ไหม
ยาเสพติดเรื่องภาพลักษณ์ต่อสังคมเราก็เตือนทุกคนอ่ะแต่ก็มีคนทำบ้างมีคนไม่ทำบ้างมันแล้วแต่
คือทางแกรมมี่ทราบไหมคะว่าคุณเสกให้เล่นยามาตลอด
เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ยอมรับว่าเขาใช้ยาตรงนี้ในการทำงานด้วย
เขาเล่นมาหลายปี
คือเราบอกว่าเราแยกกันว่าเขาถามว่าเอ๊ะเอ๊ะไหมก็เอ๊ะเอ๊ะก็เตือนนะเลิกเถอะนะไปจะไปยึดติดอะไรกับมัน นะศิลปินไม่ต้องเสพยาหรอก
แสดงว่าทราบมาก่อนว่าพี่เสกเสพยาเพื่อที่จะได้มีความเป็นศิลปิน
ไม่ชัด
rock and roll
คือพ
ไม่ชัด
อจะ
อ๋อคือทางเราก็ไม่ได้แน่ใจ
สงสัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แค่สงสัย
ก็จะคอยเตือนไว้อะนะ
ค่ะ
คือไม่ได้แน่ใจอะไรแต่ว่า
แน่ใจ
แค่สงสัย
ใช่ คือ
จริงๆแล้วยาเสพติดมันจำเป็นสำหรับศิลปินไหมคะ
สำหรับ artist เนี่ยจำเป็น
กับงาน artist อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
คือผมเองก็เป็นอดีตนะ
ค่ะ
ผมอยู่วงการนี้เฉพาะเอาที่เป็นอาชีพเนี่ย30 กว่าปีผมไม่เห็นต้องใช้เลย นะดื่มไหมดื่ม นะสนุกสนานเพื่อนฝูงมีแต่ไม่ต้องติดคุกอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็แต่ละวงรุ่นใหม่ๆอย่างแม่พี่ตูนพี่ปั๊บเนี่ยเขาพวกนี้เขาเวลาว่างพวกเขาออกเอ็กซ์ไซส์ที่ชั้นฟิตเนสตลอดคือพวกนี้เขาอีกคนละยุคแล้วอ่ะเขามีสติพอแบกรับได้เขาก็ไม่มีปัญหาพี่เบิร์ดก็ไม่เห็นต้องใช้ยาเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากยาสีฟันนะ แยกกันแล้วกันว่าระหว่างศิลปินไม่จำเป็นต้องใช้ยา
ค่ะ
นะ
ก็คือตัดขาดไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
ไม่มี
ทุกสิ่งที่เขาพูดไปไม่ว่าจะกระทบกระเทือนด้านลบหรืออะไรก็ไม่มีการฟ้องร้องก็ธรรมดาปล่อยวางเมตตาทำกันไป
ก็เขาก็ไม่ได้มาด่าอะไรเรานี่ จบไก่มีโกงอ่ะอย่างนี้คงเข้าข่ายแล้ว นะ